ทำสิ่งใด สิ่งไหน อย่างไร ขอ ให้ใจ เป็นส่วน ในการทำสิ่งนั้น เธอ และฉัน สำเร็จ ตามเป้าหมาย ทำ นายว่าเจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้า นำทีมขยาย เป็นใหญ่ เป็นโต มี ความโก มีอำนาจ บารมี สามารถชี้ ชะตาชีวิต บางคนได้ เพราะ ความ มักใหญ่ ใฝ่สูงพยุง ให้ มีอำนาจวาสนา ดังกล่าว ขอ อย่าเอา ความคิด การลืมตัว อย่า ทำไปทั่วให้นึกถึงเรา แต่ก่อน อย่า ว่าสอน อย่าทำอย่างกิ้งก่าได้ทอง เป็น การลืม หรือหลง ตัวเอง ใช้ บทเพลงนี้เป็นข้อคิด ต่อทุกคน อย่าทำไปทั่วให้นึกถึง เราแต่ก่อน อย่าว่า สอน อย่าทำ อย่างกิ้งก่าได้ทอง เป็นการมองลืมหรือหลง ตัวเอง ใช้ บทเพลงนี้เป็นข้อคิด ต่อทุกคน